อยากถามเรื่องตัวแนวรับแนวต้านนะครับสีแดงกับสีเขียวเงี้ยครับกับแดงแดงเงี้ยมันต่างกันไหมฮะ
เอาใหม่ดิ
แท่งเทียนนะครับแท่งเทียนนะครับ
ทำไมครับแท่งเทียนทำไม
แนวรับแนวต้านนะครับ
แนวรับแนวต้าน
สีแดงกับแดงเนี่ยครับ
สีแดง
แนวต้านแนวต้านมันใช่ฮะแท่งเทียนที่มัน
แนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจาก2แท่งประกบกันนะครับแบบนี้เห็นปะแนวรับ
ครับ เข้ากันอย่างนี้ใช่ไหมฮะครับ
ใช่ใช่มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นในแท่งเดียวนะครับมันจะต้องเป็น2แท่งเป็นอย่างน้อย
ครับ
ครับ
แล้วแล้วสีมีผลกันไหมครับ ถ้าเกิดยังเป็นแท่งที่แท่งเดียวกันสีแดงกับแดงเงี้ยถือเป็นแนวต้านไหมครับ
ไม่นะครับไม่นะครับต้องเกิดจาก2แท่ง เขียวแดง
ก็คือต้องเป็นคนละสีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วอันนี้คือดูจากที่อาจารย์บอกว่าอยู่ทางซ้ายเนี่ยตรงไส้เทียนตรงที่เรา supply อะครับตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้
แล้วข้างบนเนี่ยมันเป็น
แนวรับ
แนวต้านตรงไหน
แนวรับครับเป็นแนวรับ
อันนี้แนวต้าน
เป็นแนวรับครับ
ตรงนี้แนวต้านเลยนะครับ
แนวรับครับ
อันนี้แนวรับ
ครับ
แล้วแนวต้านนะครับอาจารย์
แนวต้านอยู่นี่ครับ1,800
สีแดงกับสีแดงเนี่ยเหรอครับ
ที่มันทิ้งลงมาเป็นแท่งเดียวเลยครับเราเรียกจุดทิ้งตัวครับ
อันนี้คือแนวรับ
แนวต้านครับตรงนี้ครับจุดทิ้งตัวเห็นไหมครับ
อ๋อแนวต้าน
เห็นไหมครับเป็น
มันสีแดงกับสีแดงนี่คือแนวต้านเหมือนกันนะอาจารย์
แท่งเดียวเลยครับอันนี้คือแท่งเดียวเลยครับเป็นจุดทิ้งตัว เป็นข้อพิเศษของมันครับคือจุดทิ้งตัว
จุดทิ้งตัวก็คือถือว่าเป็นแนวต้านเหมือนกัน
กับอันนี้ครับจุดบินเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดทิ้งตัว
จุดบินก็คือถือเป็นแนวรับ
ใช่จุดบินถึงเป็นแนวรับจุดทิ้งตัวถึงเป็นแนวต้าน
ใช่ไหมฮะ อ๋อแนวต้านแนวรับโอเคครับ
นะครับ
แต่ว่างั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสองแท่งสีต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าเป็น
ไม่จำเป็นครับอันนั้นแต่ว่า2แท่งก็จะดีกว่าแต่ถ้าจุดทิ้งตัวมันยาวมากอันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันมี volume คนที่จะรอ sell ตรงนั้นเยอะมาก แนวรับคือจุดที่คนอยากจะ
ถ้า
buy เยอะๆแนวต้านคือจุดที่คนอยากจะ sell เยอะๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปด้วยสายตาธรรมดาปกติของเราแบบใสๆเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่
ก็คือ
trader เนี่ยมองไปเอ้ยตรงนี้อยาก sell จังเลยเนี่ยโอ้ยทำไมฉันไม่ได้ไม้ sell แท่งนี้นะเนี่ยถ้าฉันได้ไม้ sell แท่งนี้ฉันคงกำไรเยอะเลย ใช่ป่ะ
ครับ
นะฮะวิธีดูก็ประมาณนี้
ตรงที่อาจารย์จุดอยู่ก็เป็นแนวต้านจุดหนึ่งใช่ไหมฮะซ้ายซ้ายซ้ายนิดตรงซ้ายนิดหนึ่งครับอาจารย์
ตรงไหนนะครับ ไซไหนไซนี้
ที่ตรงที่อาจารย์ตรงนั้นนะแถวๆนั้นนะ
ตรงนี้เราเลยมาแล้วไงฮะมันทำลายแนวต้านนี้มาแล้วไงครับมันทะลุขึ้นมาแล้ว
โอเค ครับ
ตรงนี้มันคือแนวต้านใช่ไหมครับ 1771.088 มันแทงทะลุขึ้นมาแล้วครับทะลุขึ้นมาจนมาชน
โอ้ครับ
supply ของแท่งก่อนหน้าแล้ว
อืม วันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยอาจารย์จุดบินคือจุดต้านจุดรับเนี่ย
ดีฮะ จุดบินคือแนวรับจุดทิ้งตัวคือแนวต้านครับ
เรียนไปเทรดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น